มาแล้วค่ะ พี่หมีดุตอนแพนเค้กขึ้นบันได เป็นอย่างไรมาตามกันค่ะ คู่นี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่นะคะ ที่หลายคนติดตามกันอย่างมาก หลังจากที่เข้าสู่ประตูวิวาห์กันไปนะคะ ก็ต้องบอกว่ากระแสความยินดีเนี่ยโอ้แห่เข้าไปถล่มทลายเลยนะคะ ร่วมกันเป็นสักขีพยานให้กับความรักทั้งคู่ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเหมาะสมกันมากๆเลยทีเดียว ล่าสุดหลังจากที่ใช้ชีวิตฉันสามีภรรยากัน ในวันที่ สอง กันยายนที่ผ่านมาแพนเค้กได้โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมค่ะ เป็นภาพที่เธอและพี่หมีนั้นกำลังเดินขึ้นบันได โดยที่เจ้าตัวเองในมือก็ถือโทรศัพท์กดไปด้วย ทำให้พี่หมีถึงขั้นดุค่ะ โดยแพนเค้กระบุแคปชั่นเอาไว้นะคะว่า โทรศัพท์ก็จะกดบันไดก็จะขึ้น งานนี้คุณแพนเค้กเองโดนพี่หมีดุเขาแล้วล่ะค่ะ แหมเรียกได้ว่าก็ได้ความห่วงนะคะ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากในความน่ารักในวันนี้ค่ะ